สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่สี่เมษายนสองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้กันก่อนนะครับวันนี้ภารกิจของเจ้ายอดศึกนะครับก็ยังไม่จบนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางไปอย่างพื้นที่เมืองลางเคอนะครับก็ไป พบปะผู้นำและพี่น้องชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นพี่น้องชาวปะโอนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองลางเคอ ทางเจ้าศึกนะครับก็มีพี่น้องชาวปะโอเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับมารอต้อนรับเจ้ายอดศึกนะครับในพื้นที่ เมืองลางเคอ วันนี้นะครับทางเจ้ายอดศึกนะครับก็ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านนะครับในพื้นที่เมืองลางเคอ ไปถึงที่วัดนะครับก็ไปกับ พระนะครับที่ในวัดเมืองลางเคอเช่นกันนะครับวันนี้ทางเจ้ายอดศึกนะครับก็เลย พบกับทางพี่น้องชาวบ้านและคณะของพระสงฆ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองลางเคอ พี่น้องชาวปะโอที่อยู่ในพื้นที่เมืองลางเคอนะครับไม่ได้มีกองกำลัง เป็นของตัวเองแต่อย่างใดนะครับก็อยู่ร่วมกับทางพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองลางเคอนะครับในพื้นที่เมือง ลางเคอก็มีพี่น้องหลายเผ่าพันธุ์นะครับมีพี่น้องชาวไทยใหญ่ พี่น้องชาวปะโอและพี่น้องชาวพม่านะครับก็มีหลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ร่วมกัน ทางเจ้าศึกนะครับก็ได้ ไปให้ความรู้นะครับกับพี่น้องชาวปะโอว่าวันนี้นะครับพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ต้องสามัคคีกันนะครับต้องรักกันไว้นะครับที่ผ่านมา ระยะเวลาเจ็ดสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่ายาวนานมากนะครับที่กองทัพพม่าเข้ามาปกครองประเทศนะครับก็ไม่ทำให้ ประเทศ ในพื้นที่รัฐฉานนั้นเจริญรุ่งเรืองแต่อย่างใดนะครับประเทศที่เจริญนะครับหรือว่าเมืองที่เจริญรุ่งเรืองนะครับกับเป็นในเมืองหลวงของประเทศพม่านะครับเช่นเมืองเนปิตอเมืองย่างกุ้งหรือว่า เมืองมันตะเลนะครับในพื้นที่ รัฐฉานนะครับหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องครับระยะเวลา เจ็ดสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่าผ่านมานานมากนะครับก็ ในพื้นที่รัฐฉานก็ยังเหมือนเดิมเหมือนในอดีตนะครับก็ยังไม่มีอะไร เจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับทางเจ้าศึกนะครับก็ได้ให้ความรู้ กับพี่น้องชาวปะโอว่าวันนี้นะครับพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์เราคือพี่น้องชาติพันธุ์เหมือนกันนะครับได้อยู่ร่วมกันมานานมากนะครับพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับตั้งแต่ที่ถูกท่านพม่านั้นเข้ามายึดอำนาจนะครับพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ พี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับได้จับอาวุธลุกขึ้นสู้กับท่านพม่านะครับก็ถือว่ายาวนานมากครับพี่น้องครับระยะเวลาหกสิบกว่าปีนะครับก็ยังไม่รู้แพ้ชนะนะครับของกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และท่านพม่า หลังจากที่มีการรบกันมาอย่างยาวนานนะครับระยะเวลา หกสิบ กว่าปีนะครับทางกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์สิบกลุ่มนะครับนำโดยทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานอาร์ ซี เอส นะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองทัพมอญนะครับอีกหลายกองกำลังนะครับทั้งหมดก็มีอยู่สิบกลุ่มนะครับก็ได้ไปเจรจาหยุดยิงกับท่านพม่านะครับระยะเวลา แปด ปีนะครับทางเจ้าศึกก็ว่าวันนี้นะครับ เอ็น ซี เอ ก็ยังไม่ไปไหนครับพี่น้องครับท่านพม่าไม่ยอมให้ความร่วมมือนะครับไม่ยอมให้ ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นั้นต้องการแต่อย่างใดนะครับด้านพม่าต้องการที่จะเป็นใหญ่นะครับหรือว่าต้องการที่จะปกครองประเทศต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์นะครับที่เจ้ายอดศึกนะครับได้ลงพื้นที่พบกับพี่น้องชาวปะโอนะครับเช่นเดียวกับพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้นะครับ ระยะเวลา หกสิบ กว่าปีนะครับเจ้ายอดศึกก็ไม่มีโอกาสพบกับพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนี้นะครับได้พบกับพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานนะครับวันนี้เจ้ายอดศึกก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เมืองลังเคอ วันนี้นะครับการเดินทางของเจ้ายอดศึกนะครับก็ถือว่าไปทุกที่นะครับในพื้นที่ดูแลของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาเซียรัฐนะครับหลายพื้นที่หลายเมือง วันนี้นะครับก็ได้มีพี่น้องชาวรัฐฉานและพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่ดูแลของเจ้ายอดศึกนะครับต่างพากันเข้าเกณฑ์ทหารใหม่เป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากไม่อยากไปเป็นทหารพม่านะครับก็เข้าร่วมกับ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่ากองทัพไทยใหญ่นะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้เป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเจ้ายอดศึกนะครับก็ยังคง ลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกสินนะครับในพื้นที่ชายแดนรัฐกสินติดกับชายแดนจีนนะครับเป็นที่กองทัพกสิน เค ไอ เอ ได้ร่วมกับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ขับไล่ทหารพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองโมนะครับวันนี้ ทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับวันนี้ก็ได้ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับในพื้นที่เมืองโม หลังจากที่ผ่านมานะครับกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้าโจมตี เข้ายึดฐานทัพของท่านพม่าเอาไว้ไล่เป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่เมืองโมนะครับสามารถขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองโมได้นะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา วันนี้นะครับทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็สามารถ เข้ายึดพื้นที่ไล่เบ็ดเสร็จนะครับในพื้นที่เมืองโมชายแดนรัฐกสินติดกับชายแดนจีน ทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นว่าวันนี้ทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับจะดูแลพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองโมต่อไป ทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับจะพัฒนาเมืองโม ให้เจริญรุ่งเรืองกว่าสมัยรัฐบาลท่านพม่านะครับที่มาปกครอง ในพื้นที่เมืองโมนะครับระยะเวลานานมากนะครับเจ็ดสิบกว่าปีนะครับที่กองทัพพม่านั้นเข้ามาตั้งถิ่นฐานทัพอยู่ในพื้นที่ วันนี้นะครับก็สิ้นสุดท่านพม่านะครับในพื้นที่เมืองโมนะครับจะไม่มีท่านพม่าเข้ามาตั้งฐานทัพอีกต่อไปนะครับก็ คล้ายกันนะครับกับเมืองเหล่ากายนะครับที่กองทัพโกก้างนั้นสามารถขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองเหล่ากายได้นะครับนี้ในพื้นที่เมืองโมนะครับกองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็สามารถขับไล่ ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่เมืองโมไล่เช่นกันนะครับวันนี้กองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็จะดูแลความปลอดภัย ให้กับพี่น้องชาวเมืองโมต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพกสิน เค อาร์ เอ นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคแม็กเวนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับกำลังพลห้าสิบนายนะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทหารพม่านะครับคำยาที่หนึ่งสามเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ อาวุธครบมือนะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทหารพม่านะครับคำยาที่หนึ่งสามเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับได้เข้ายิงถล่มท่านพม่านะครับได้ใช้ปืนกล อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกมากมายนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของท่านพม่านะครับคำยาที่หนึ่งสามเจ็ดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคแม็กเว ของกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ของกำลัง พี ดี เอฟ ได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักเช่นกันนะครับในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคแม็กเว ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้ของกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ของกำลัง พี ดี เอฟ กำลังพลมีมากกว่านะครับขณะเดียวกันท่านพม่านั้นมีกำลังพลน้อยกว่านะครับคำยาที่หนึ่งสามเจ็ดนะครับมีกำลังพลสามสิบนาย ของกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่า ของกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้เวลาสี่สิบนาทีนะครับก็สามารถเข้ายึดฐานทัพของท่านพม่าได้นะครับในพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคแม็กเว นะครับเรามาลงข่าวต่อมานะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองปูตีตองรัฐยักไข่นะครับวันนี้ทางกองทัพปลากันเอนะครับเลยเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของท่านพม่านะครับคำยาที่สองห้าเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา สามสิบ นาทีนะครับกองทัพอารากันเอนะครับกำลังพลเจ็ดสิบนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของท่านพม่านะครับขมยาสองห้าเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันทัพพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่เมืองปูตีตอง ทางกองทัพอารากันเอนะครับกำลังพลมีมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กองทัพอารากันเอนะครับได้มีการปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับป้องกันท่านพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่เมืองปูตีตอง หลังจากที่กองทัพอารากันเอนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าไม่สามารถจะเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบได้นะครับ กองทัพอารากันเอนั้นได้ปิดเส้นทางเอาไว้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ที่มีการปะทะกัน หลังจากที่กองทัพพม่าถูกกองทัพอารากันเอนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับได้ใช้เวลา ห้าสิบ กว่านาทีนะครับในพื้นที่เมืองปูตีตอง ทางพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับอาวุธก็มีน้อยกว่านะครับกองทัพอารากันเอ กำลังพลมากกว่าอาวุธก็เหนือกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ท่านพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองทัพอารากันเอนะครับได้เข้ายึดพื้นที่นะครับก็เลยพบศพท่านพม่า ได้เสียชีวิตสามรายนะครับได้รับบาดเจ็บห้ารายหลังจากที่มีการปะทะกัน ห้าสิบ นาทีนะครับในพื้นที่เมืองปูตีตอง กองทัพอารากันเอนะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับจากที่ท่านพม่า ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป การปะทะกันอย่างหนักวันนี้ในพื้นที่เมืองปูตีตองนะครับกองทัพอารากันเอมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด กองทัพอารากันเอนะครับเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จ สามารถยึดฐานทัพของท่านพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับพร้อมอาวุธเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นการปะทะกันอย่างหนักอีกวันหนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองปูตีตอง วันนี้ก็เป็นการปะทะกันอย่างหนักอีกวันหนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองปูตีตองรัฐยะไข่นะครับกองทัพอารากันเอและกองทัพพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ